ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เหล่าบรรดานักธุรกิจ นักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างรอคอย สำหรับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Market Product Award สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดโดยสมัชชา นักจัดรายการข่าววิทยุ โทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน โดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิว นิสิตครีม แบรนด์นิสิต ที่ยืนหนึ่งด้านการฟื้นฟูผิว สลายฝ้า ลดริ้วรอย จากสารสกัดเกลือชมพู วิตามิน บี สาม และไฮยาลูโรนิก แอซิด ของผู้บริหารคนเก่ง คุณธิดา วัตราเศรษฐ์ สามารถคว้ารางวัลดังกล่าวได้เป็นผลสำเร็จ ถือเป็นการตอกย้ำคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ผู้ใช้วางใจว่าสินค้าดีจริง ปลอดภัย ไร้กังวลอย่างแน่นอนค่ะ
ดิฉันนะคะธิดาค่ะวัตราเศรษฐ์ ซี อี โอ ของบริษัทนิสิตค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่ารางวัลนี้ก็คือบ่งบอกถึงความตั้งใจทุ่มเทของบริษัทเราค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะ บริษัทของเรานะคะ Woke Up Town นะคะ ก็คือทำเกี่ยวกับครีมทาผิวต่างๆค่ะ ก็จะเป็นเซรั่มนะคะ แล้วก็มีสบู่ มีครีมทาผิวครบวงจรเลยค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญก็คือเป็นเซรั่มและเป็นครีมที่เหมาะกับคนในประเทศไทยของเราและราคาจับต้องได้ค่ะ ส่วนผสมหลักของเรานะคะ เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ใช้นวัตกรรมเกลือสีชมพูค่ะ หรือที่รู้จักกันก็คือเกลือฮิมาลายันค่ะสำหรับผิวอ่อนแอแพ้ง่ายโดยเฉพาะค่ะ feedback จากลูกค้านะคะ ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ดีมากๆ เพราะด้วยราคาที่จับต้องได้ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ และผิวอ่อนแอแพ้ง่าย เราได้รับใบรับประกันนะคะ รับรองจากวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่าผิวบอบบางใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะก้าวต่อไปนะคะ เราก็ตั้งใจอยู่แล้วค่ะ ว่าจะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามีครบวงจรแล้ว แต่จุดเด่นของเราเราก็จะไม่ไม่ทิ้งไปก็คือสำหรับผิวที่บอบบาง แก้ปัญหาได้ตรงจุด ตรงจริงๆนะคะ เพราะคุณภาพตรงนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานค่ะ ช่องทางการขายออนไลน์ของเรานะคะ ก็คือที่นิสิตไทยแลนด์นะคะ ที่ Facebook ค่ะ แล้วก็มี TikTok นะคะ มีมี TikTok มี Facebook มีแอดไลน์แอดนะคะ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำของประเทศทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามทางช่องทางการขายออนไลน์ได้เลยค่ะ